สวัสดีครับ
แต่งตัวก่อน
มาดูลุงรดน้ำแตงนะคะนี่ เฮียสวนแตง <laughs> นี่แตงร้านนะคะ ที่เก็บทุกวันทุกวันนี่ วิธีการนี่ค่ะ เราไม่มีเรือไม่เป็นไร ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะใช้แคงนะคะ รู้จักไหมแคงรดน้ำไม่มีตัวอย่างให้ดูอะ <laughs> แคงลุงพรไปไหนหมดแล้ว
ไอ้นู่นอยู่สวนแม่นี่จะไป
นี่ เดี๋ยวเขาจะต้องสตาร์ท
โอ้นู่นแทง
อ๋อนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เราไม่มีเครื่องรดน้ำทุกคน เราจะใช้แครงแบบนี้นะ นี่ ตอนเด็กๆนี่ได้ใช้ แต่ก่อนช่วยแม่นะรดน้ำเนี่ย แล้วแบบ ที่กี่ไร่อะรดไปเหอะ มือพอง สตาร์ทแล้ว ไป นี่เราจะเดินข้างบนก็ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยร่องมันแคบไง เราก็เลยต้องลงน้ำนะคะ เลือกนี่ฉีดแบบนี้ไปเลย ทั่วถึง แต่ว่าเราอ่ะต้องเปียกน้ำนะร่องมันไม่ได้ลึกมากนะทุกคน มันก็ลงได้ค่ะ แต่ถ้าร่องลึกก็ไม่ได้นะ จริงๆอ่ะมันเดินข้างบนได้ข้างร่องอ่ะ แต่ว่ามันจะลื่น แล้วก็พอดีว่าร่องแตงของลุงเนี่ยมันแคบค่ะ ที่เดินมันน้อยเนาะ เขาก็เลยลงน้ำเลยดีกว่า นี่ค่ะ ชาวสวนเนาะ ต้องขยันรดน้ำทุกเช้าทุกเย็นนะคะ กว่าจะได้ แล้วก็งามมากด้วยแตง นี่เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาแพ็คใส่ถุงแล้วเนาะที่เก็บวันนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะทุกคนงามมาก นี่ค่ะแตงที่ลุงปลูกไว้นะคะ เนี่ยที่เราเห็นรดน้ำเมื่อกี้นี่คือผลผลิตที่ได้นะ วันนี้ได้ถุงละ10 โลนะ1 2 3 4 5 5 โลนะคะ กับอีก ไม่ใช่5 โลสิ50 โล กับอันนี้เป็นแตงปัดนะคะ ก็คือแตงที่มันแบบลูกมันไม่ค่อยสวยอะเนาะมันจะงอๆเห็นไหมลูกเล็กงอ อันนี้เป็นมะเขือของแม่นะคะ ฝากส่งเขาด้วย อันนี้เรารอรถมารับนะ นี่ค่ะ มะเขือสวยมาก ปลอดสารนะ นี่ค่ะ เราก็จะรอรถมารับถึงบ้านเราเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะเขือแม่นะ นี่มาแล้วเราก็จะรดแบบนี้ทุกร่องไปเลยนะคะ นี่ให้ครบ เห็นไหมแตง วิธีการทำนะ กว่าเราจะได้กินกันนะเนาะที่เขาไปส่งตลาดอ่ะ มีเด็กป่วยนะคะ นี่เด็กป่วยตามมาค่ะ อันดาไม่ค่อยสบายนะวันนี้แหมมีใครเดี๋ยวจะพาไปดูมะเขือยายกันปะไปดูกันนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาข้ามร่องนะ เดินทรงตัวให้ดีไป นี่มะเขือที่เขาปลูกไว้นะ มาดูลูกค่ะ นี่ค่ะทุกคนงามไหมนี่ดอกกำลังติดเลย มีกินเกือบทุกอย่างค่ะที่บ้านเนี่ยนะคะนี่ลองมะเขือ ต้นมันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ดอกกำลังงามนะคะ อันนู้นก็จะเป็นฝรั่งนะเขาเรียกฝรั่งอะไรอ่ะ ที่มันไส้แดงๆข้างในอ่ะ เราก็เรียกไม่ถูกเนาะไร้เม็ดด้วยแต่หนอนมันกิน เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยากันนะคะงามมาก โอเคค่ะ วันนี้เราก็พาชมสวนกันไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ของแม่นิดกับน้องอันดาเนาะ เดี๋ยวพาน้องเข้าบ้านก่อนนี่ค่ะ พาชมสวนตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆค่ะมีคนมานั่งเฝ้ารอลุงนะคะ คุณยายนั่นเองค่ะ ชวดของอันดานะคะ